ทาคาโตะโยกิริถูกรู้จักในฐานะตัวละครที่แข็งแกร่งอย่างมากแล้วยากที่จะเอาชนะ แต่เขาก็มีอีกหลายเรื่องที่คนดูอย่างเราไม่รู้นะครับ ว่าเขาเนี่ยเคยทำอะไรลงไปบ้างนะ คลิปนี้ผมจะมาเก็บตกจากคลิปข้อมูลพลังและความสามารถทั้งหมดของโยกิรินะครับ ว่านอกจากพลังและความสามารถที่พูดไปในคลิปนั้นแล้วเนี่ย โยกิริยังทำอะไรได้อีกบ้าง และเขาเคยทำอะไรลงไปบ้าง เคยมีเรื่องอะไรที่มีเขาเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ไปฟังเลยดีกว่านะครับ เริ่มจากทาคาโตะโยกิรินั้นเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากหลักความเป็นจริงที่ว่าทุกสิ่งสามารถตายได้นะครับ ในหลักการทางวิทยาศาสตร์ในโลกของความเป็นจริงเรา ทุกสิ่งสามารถตายได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นหลุมดำ มิติ เวลา หรือแม้แต่จักรวาล ทุกอย่างก็สามารถตายได้ ไม่มีสิ่งไหนที่รอดจากความตายหรือจุดจบได้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในชีวิตจริงนะครับ โดยตัวละครโยกิริก็ถูกสร้างโดยอ้างอิงจากหลักการนี้ ว่าทุกสิ่งสามารถถูกฆ่าและถึงจุดจบได้ทั้งนั้น เขาก็เอาคอนเซปต์นี้แหละมาสร้างเป็นตัวละครโยกิรินะครับ แต่เอาพลังเนี้ยมาใช้กับตัวละครในโลกอนิเมะแทน จึงทำให้โยกิริกลายเป็นตัวละครที่โกงและทรงพลังมากๆ เนี่ยแหละครับคือเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้ เขาแตกต่างกับตัวละครเทพเจ้าเรื่องอื่นๆ ที่มักจะอ้างอิงพวกทวยเทพนะปกรณัมหรือพวกพระเจ้าตามศาสนาต่างๆเนาะมาทำเป็นตัวละครระดับพระเจ้ากัน แต่โยกิริถูกสร้างขึ้นมาโดยอ้างอิงจากหลักวิทยาศาสตร์นะครับ มันเจ๋งมากเลยแหละ ตัวละครโยกิริเนี่ย เรื่องแรกเป็นเรื่องพลังของโยกิริก่อนนะครับ พลังนี้ถือว่าอาจจะเป็นพลังที่โกงที่สุดของโยกิริเลยก็ว่าได้ แต่ที่ผมไม่ได้นับรวมเข้าไปในคลิปนั้นเนี่ย มันมีเหตุผลอยู่นะครับ ลองฟังดู โยกิรินั้นสามารถฆ่ามุมคำถามที่นักเขียนเขียนไว้ในตอนท้ายของนิยายทุกเล่มได้ หรือก็คือกำลังจะบอกว่านักเขียนตัวจริงเนี่ยที่เป็นคนเขียนนิยายมังงะของโยกิริเนี่ย โยกิริก็ยังสามารถที่จะฆ่าสิ่งที่นักเขียนเขียนลงไปในนิยายได้ด้วยนะครับ จนกลายเป็นพื้นที่ลึกลับในนวนิยายนะ เออ คิดดูแล้วกันทุกคน โยกิริสามารถฆ่าได้แม้แต่พลังของนักเขียนตัวจริงอ่ะ ซึ่งมันเหนือกว่า The Present หรือ One Above All ของ ดี ซี หรือ Marvel อีกอ่ะ ที่เป็นตัวแทนนักเขียนเนี่ย อันนี้คือนักเขียนตัวจริงเลยนะ ยังถูกโยกิริใช้พลังฆ่าความสามารถในการเขียนให้กลายเป็นจริงได้อะคือแบบโกงเกินไปและโยกิริเนี่ย งั้นทำไมผมถึงไม่นับรวมพลังนี้ไปในคลิปของโยกิริล่ะ เพราะผมว่าพลังเนี้ยมันน่าจะเกิดขึ้นมาจากความขี้เกียจของตัวนักเขียนเองนั่นแหละ ที่ไม่อยากจะตอบคำถามของแฟนๆเนาะแบบ โดนโยกิริฆ่า คิว แอนด์ เอ ไปก็เลยแบบตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออเอาพลังของโยกิริมาเป็นข้ออ้างจะได้ไม่ต้องตอบ คอมเมนต์นั่นเอง เพราะแบบนี้แหละผมเลยไม่นับรวมเข้าไปในคลิปนั้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องที่โยกิริสามารถฆ่าพลังของนักเขียนได้เนี่ยมันก็ถูกระบุไว้ใน Official เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะงั้นผมเลยขอเอามาพูดในคลิปนี้แล้วกันว่าโยกิริสามารถฆ่า พลังของนักเขียนตัวจริงได้เลยนะครับ ซึ่งมันเหนือกว่า One Above All หรือ The Present ซะอีกนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ผมพลาดเองครับ ในคลิปพลังทั้งหมดของโยกิริเนี่ยผมได้เผลอลืมพลังสองอย่างของโยกิริไปนะ พลังอย่างแรกคือพลังของประตูบานที่สองนะครับ เป็นประตูแห่งนามธรรมนะครับ พลังประตูที่สองของโยกิริเนี่ยทำให้เขาสามารถฆ่าสิ่งที่เป็นนามธรรมใช่ไหม อย่างเช่น ความคิดหรือจินตนาการได้ ซึ่งโยกิริสามารถฆ่าคน ที่อยู่ในความคิดของคนอื่นได้นะครับ อย่างเช่น โยกิริ เห็นนาย เอ โยกิริสามารถที่จะฆ่าทุกคนที่นาย เอ เคยเห็นได้ทั้งหมดเลย โดยไม่สนใจด้วยว่า คนที่รู้จักกับนาย เอ เนี่ยจะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในโลกนี้ อยู่ในจักรวาลอื่น โยกิริก็สามารถที่จะฆ่าได้ทันทีเลยนะครับ โดย ตามใจของโยกิริเลยอ่ะ คือแบบโหดมากๆนะ เออ เหมือนกับที่ชิออนโดนนั่นแหละ โหดมากๆนะ พลังนี้ของโยกิริเนี่ย และอีกความสามารถหนึ่งก็คือ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปของโยกิรินะครับว่า จิตสังหารเนี่ยมันเป็นแค่การล็อกเป้าเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยโดนลูกหลงจากการฆ่าของโยกิริเท่านั้นนะ จริงๆแล้วโยกิริสามารถรับรู้ถึงอันตราย ที่จะทำให้ตัวเองตายได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมีจิตสังหารนะ อย่างเช่นตอนที่นักปราชญ์กับแอคเกเซอร์สู้กัน และมันมีลูกหลงการโจมตีมาโดนโยกิริเนี่ย โยกิริก็สามารถรู้ตัวได้ก่อนที่จะมาโดนตัวนะครับ พูดง่ายๆคือถึงต่อให้การโจมตีนั้นน่ะมันจะไม่มีจิตสังหาร โยกิริก็ยังรับรู้ได้อยู่ดีนะครับ เออ ไม่จำเป็นต้องมีจิตสังหารเลยนะ คือแบบน่ากลัวมากนะโยกิริเนี่ย คือแบบเล่นทีเผลอไม่ได้เลยอ่ะจริงๆ เนี่ยนะครับ คือพลังที่ผมลืมพูดไปสองอย่างนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลืม เพราะข้อมูลของโยกิริเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ พลังสุดโกงของเขาเนี่ย แล้วเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมจะมาอธิบายดีกว่านะครับ คือมีหลายคน ที่คิดว่าโยกิรินั้นไม่สามารถที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่าได้ ผมเลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า โยกิริเนี่ยฆ่าได้หมดแหละไม่ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยจะอยู่ในมิติที่สูงกว่าโยกิริแค่ไหน ซึ่งโยกิริเนี่ยเขาเป็นมนุษย์นะครับรูปร่างอวตารนะนะ เขาอยู่ในมิติที่สี่นะครับนี่คืออ้างอิงจากโลกความเป็นจริงของเราเลยนะมนุษย์อย่างพวกเราอาศัยอยู่ในโลกมิติที่สี่ครับก็คือมิติของความกว้างความยาวความสูงบวกเวลานะครับกลายเป็นสี่มิตินะ มนุษย์เราไม่ได้อยู่ในมิติที่สามนะครับบอกไว้ก่อนเราอยู่ในมิติที่สี่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโยกิริอยู่ในมิติที่สี่โยกิริสามารถที่จะฆ่าสิ่งมีชีวิตในมิติที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือจะสูงกว่านั้นแบบ infinity มิติเลยก็ยังได้นะครับ ข้อมูลก็ยังระบุไว้ชัดเจนนะว่ามิติทั้งหมดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่แท้จริงของโยกิรินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณจะอยู่ในมิติที่สูงกว่าโยกิริก็ไม่สามารถรอดจากการฆ่าของโยกิริได้อยู่ดีรวมถึงการฆ่าอัตโนมัติของโยกิริด้วยนะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องที่คุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ของโยกิริบ้างนะครับ ทุกคนสงสัยไหมครับว่าการฆ่าของโยกิริเนี่ย ถ้าเอาไปใช้กับแบบดาวเคราะห์ กาแล็กซี่หรือจักรวาลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โยกิริได้ตอบเราไว้แล้วนะครับนี่คือคำพูดของโยกิริเลยนะครับใน Official เลยนะ โยกิริบอกว่าถ้าเขาฆ่าดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์ มันจะเกิดระเบิดขึ้นทันทีนะครับเออเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าโยกิริฆ่าดาวเคราะห์ไปมันก็จะระเบิดนั่นเอง รวมถึงกาแล็กซี่หรือจักรวาลด้วยนะครับจะเกิดระเบิดขึ้นนะ แล้วเรื่องที่น่ากลัวมากๆเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นภายในตอนที่สิบสองเนี่ยตัวของชิออนหรือนักปราชญ์ของเราเนี่ยได้มีการระบุไว้นะครับว่าหลังจากที่โยกิริเนี่ยได้รับพิกัดโลกเดิมจากชิออนแล้ว โยกิริก็ได้ทำการฆ่าอัตโนมัติ คนถึงหกสิบล้านคนในโลกเดิมไปนะครับ หรือก็คือคนในโลกเดิมของโยกิริเนี่ย ถูกฆ่าไปถึงหกสิบล้านคนนะจากการที่ชิออนเนี่ยให้พิกัดโลกเดิมของโยกิริไปนะครับ ก็คือไอ้หกสิบล้านคนเนี้ยมันคงจะคิด ร้ายหรือคิดไม่ดีกับโยกิรินั่นแหละทุกช่วงเวลารวมกันนะเออ เลยทำให้พวกมันเนี่ยตายหมดเลยนะครับหลังจากที่โยกิริเนี่ยได้รับพิกัดโลกเดิมจากชิออนมานะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่สิบสองนั่นแหละโอ้โห น่ากลัวมากนะเนี่ย ที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าไอ้คนหกสิบล้านคนเนี่ยอยู่ในโลกเดิมของโยกิริแต่โยกิริเนี่ยอยู่ต่างโลกนะผมเคยบอกไปแล้วนะว่าต่างโลกกับโลกเดิมของโยกิริเนี่ยมันเป็นโคนละจักรวาลกันนะครับคือเข้าใจป่ะว่าการฆ่าอัตโนมัติของโยกิริเนี่ยมันฆ่าคนถึงหกสิบล้านคนในอีกจักรวาลหนึ่งอะทั้งๆที่มันอยู่ห่างกันตั้งแบบโหมันห่างไกลเกินกว่าไอ ผู้กลืนกินแผ่นสวรรค์ที่ผมเคยทำคลิปไปอีกอะไอ้นั่นประมาณ สี่หมื่นหกพัน ล้านปีแสงใช่ไหมไอเนี้ยห่างระดับแบบล้านล้านปีแสงยังน้อยไปอะเออคือมันระยะห่างแบบเวอร์มากอะประมาณแบบเลขสิบยกกำลังหนึ่งร้อยอะคือ เลขหนึ่งแล้วตามด้วยศูนย์อีกร้อยกว่าตัวคือห่างกันขนาดนั้นน่ะ การฆ่าอัตโนมัติของโยกิริมันยังฆ่าได้เลยอะคือแบบโอ้โห มันน่ากลัวเกินไปแล้วโยกิริเนี่ย เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ไม่รู้คนจะสงสัยหรือเปล่านะครับแต่ว่าใน Official ก็ได้อธิบายไว้นะเอออธิบายไว้เป็นเนื้อเรื่องเลยทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมโยกิริไม่ใช้พลังเนี้ยในการฆ่าพื้นที่เพื่อกลับโลกเดิม เพราะว่าต่างโลกกับโลกเดิมที่โยกิริอยู่เนี่ยมันอยู่คนละจักรวาลใช่ไหมสิ่งที่มันขัดขวางโยกิริอยู่ก็คือพื้นที่ที่ห่างไกลกันมากๆทำไมโยกิริถึงไม่ฆ่าพื้นที่ทั้งหมดไป นั่นเป็นเพราะว่า โยกิริเนี่ยเขาไม่อยากทำลาย multiverse นั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดโยกิริฆ่าพื้นที่ไปเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือโลกและจักรวาล multiverse ทั้งหมดจะตายหากโยกิริพยายามที่จะฆ่าพื้นที่เพื่อเดินทางกลับโลกเดิมนะครับ โอ้โหมันโหดเกินไปนะ คือ ผู้ชายคนหนึ่งพยายามไปเดินทางกลับบ้านถึงขั้นต้องทำลาย multiverse เลยเหรอคือแบบโอ้โหโหดมากอะ โหดเกินไปนะการฆ่าของโยกิริเนี่ยมันไม่สนใจจำนวนหรือขนาดของ multiverse ที่เป็น infinity เลยอะคือแค่ฆ่าพื้นที่ multiverse ก็ บึ้มระเบิดหายไปแล้วอะคือโหดมากๆนะโยกิริเนี่ยโหดเกินไปอะจริงๆผมไม่รู้จะบรรยายยังไงให้คนคิดว่าโยกิริไม่โหดแล้วอะคือมันโหดเกินไปจริงๆอะ เอาละทุกคนพอเรื่องพลังเว่อร์ๆของโยกิริไปก่อนนะครับเรามาพูดถึงสิ่งที่คนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดของโยกิริดีกว่านะครับ โดยคนบางส่วนเข้าใจผิดว่าพลังของโยกิริเนี่ยคือดวงตานะ เนื่องจากที่ในมังงะมีการปรากฏภาพนี้ขึ้นมานะครับเออเป็นภาพโยกิริตอนเด็ก แล้วมีดวงตามากมายอยู่ข้างหลังเออบางคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเฮ้ยนี่แหละคือธาตุแท้พลังของโยกิริคือดวงตานั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่นะครับ พลังของโยกิริคือจุดจบความว่างเปล่านะครับ แต่ที่มีภาพนี้ขึ้นมาใน Official เนี่ยเพราะเขาพยายามจะทำให้เราเนี่ยกลัวนะ บวกกับการที่เขาพยายามจะแบบเปรียบเปยไงว่าการที่โยกิริเนี่ยฆ่าทุกอย่างได้เปรียบดังกับว่าโยกิริเนี่ยมองเห็นทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะอยู่แบบโลกอื่นจักรวาลอื่นโยกิริก็สามารถมองเห็นได้ฆ่าได้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการเปรียบเปยนั่นเองก็เลยเปรียบเปยเป็นดวงตาจำนวนมากมายนั่นเองนะครับ ถึงแม้ในอนิเมะจะมีการตัดภาพนี้ออกไปก็ตาม แต่มันก็ยังปรากฏมาในเพลงเปิดนะ ที่มีการลบตัวละครในฝั่งโลกเดิมของโยกิริไปอ่ะเออน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะดวงตาพวกนี้ถึงมันจะเป็นแค่การเปรียบเปยก็เถอะ แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องที่คนอาจจะไม่รู้นะครับในโลกเดิมของโยกิริเนี่ยจะมีลัทธิที่บูชาโยกิริด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าในโลกเดิมเนี่ยมันก็มีหลายครั้งนะที่โยกิริต้องจำเป็นต้องฆ่าคนไปนะครับ แล้วก็ดันมีคนเห็นนะคนที่เห็นเขาก็เลยคิดว่าโยกิริเนี่ยคือแบบยมทูตอะคือเทพเจ้าแห่งความตายที่ลงมาจุติในร่างมนุษย์อะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยเกิดกลุ่มคนกลุ่มลัทธิแปลกๆขึ้นมา และบูชาโยกิรินะครับโดยลัทธิพวกนี้เขาจะเรียกโยกิริว่าท่านโอคาคุชินะครับ นั่นแหละแล้วก็มีสมาชิกในลัทธิคนหนึ่งนะครับที่ถูกส่งมาดูแลโยกิรินะเออแบบมาแฝงตัวอยู่ในห้องเรียนโยกิรินะแล้วเขาก็ถูกส่งไปต่างโลกกับเพื่อนในห้องด้วยนะครับ ก่อนที่จะถูกชิออนฆ่าตายไปนะ ซึ่งคนในลัทธินี้ไม่ธรรมดานะเหมือนพวกเขาเนี่ยจะมีตาพิเศษด้วยที่ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติในโลกเดิมได้นะ เพราะว่าในโลกเดิมของโยกิริเนี่ยมันก็มีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่นะครับเออ แต่ก็นั่นแหละตายไปแล้วนะเออเนี่ยแหละครับคือผมมาบอกให้คนรู้นะว่าโยกิริเนี่ยมีลัทธิด้วยนะครับเออในโลกเดิมนะ อัลฟาโอเมก้าคือชื่อที่สถาบันวิจัยของโยกิริเนี่ยได้ตั้งชื่อให้กับโยกิริว่าแบบนี้นะครับ หลายคนที่ไม่คิดอะไรก็คงเป็นแบบเอ้ยชื่อรหัสไปงั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ชื่อเนี้ยทางศูนย์วิจัยได้ให้ความหมายกับมันไว้ว่า มันคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทุกสิ่งนะครับเพราะว่าอัลฟาโอเมก้าเนี่ย ตัวอัลฟาคือตัว A หมายถึงจุดเริ่มต้นนะครับตัวโอเมก้าเนี่ยก็คือตัวที่แบบใหญ่ที่สุดในทางคณิตศาสตร์แล้วอะใหญ่กว่า infinity ซะอีกนะครับ ก็คือกำลังจะสื่อว่าโยกิริเนี่ยเขาเป็นตัวตนที่อยู่แบบระดับสูงสุดอะคือเป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแบบจุดสุดท้ายของทุกสิ่งนะครับ อยู่เหนือ infinity อะไรแบบนี้นี่คือความหมายของชื่ออัลฟาโอเมก้าของโยกิรินะครับ ที่สถาบันตั้งให้และมอบความหมายให้นะเออเนี่ยแหละ คลิปนี้ผมก็มาเก็บตกนะครับข้อมูลที่ผมตกหล่นไปหรือไม่ได้พูดไปในคลิปพวกนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะพลังพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่สามารถรู้ได้ automatic จากข้อมูลที่ผมพูดไปในคลิปนั้นอยู่แล้วนะแต่เหมือนบางคนเขายังไม่เข้าใจและไม่รู้นะครับผมก็เลยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่ออธิบายให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับว่าโยกิรินั้นเป็นตัวละครที่ถูกนักเขียนสร้างขึ้น ให้ไร้เทียมทานนะครับประมาณว่ากะจะไม่ให้ใครฆ่าได้เลยว่างั้นเถอะ เพราะงั้นสำหรับผมแล้วโยกิริเป็นตัวละครที่หาวิธีฆ่า ได้ยากมากๆนะ นอกจากนักเขียนตัวจริงที่เป็นผู้ให้กำเนิดโยกิริแล้วเนี่ยผมก็นึกไม่ออกแล้วล่ะว่าใครจะสามารถเอาชนะโยกิริได้นะครับก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับคลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ